น้ำตาสรรพสัตว์ต้องไหลร่วงรินอยู่ทุกๆเสี้ยววินาทีก็เพราะใคร องค์พระตรีมูรติ นารายณ์ศิวะพรหมาพุทธอริยเมตไตร พระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาทุกๆพระองค์ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันสู่พ่อพระอริยธรรมไกรเทพไกรเดชบุญรอด เพื่อดับกลิกรรมกลิการกลิยุคนั่นแล ยามลมหนาว พัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม หมู่ดอกไม้ ชวนพมรร่อนชม ช่างสุขสมเพลินตาน่าดูชูใจ โอ้ รักเจ้าเอ๋ย ยามรักสมดังฤทัย พิจ ดูสิ่งใด ก็แลวิไลแจ่มใสครัน อันความรักมักจะพา ใจฝันเมื่อรักนั้นสุขสม จิตปอง ยามลมฝน พัดโบกโบยกระหน่ำหยด อยากนำน้ำหลั่งนอง พึ่งผู้ทั้ง วิหกเหงา เศร้าหมอง เกลื่อนกลาดพ้องมาลีร่วงโรยลง ดิน เหมือน รักผิดหวัง เปรียบดังหัวใจพังพิน น้ำตาลังรินและลำไหลเพียงหยาดฝน พราย อันความรักแม้ไม่เป็น ดังหมายตราบวันตาย ชีพคม คืนเอ่ย